สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดู ในช่อง nana สาระนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำเรื่องของการสร้างแบบทดสอบออนไลน์จาก Google Form นะครับ โดยที่วันนี้ผมมีโจทย์ก็คือนะครับ หนึ่งคนสอบได้เพียงแค่1ครั้งนะครับ แล้วก็ มีการสลับคำถามสมมุติว่าเด็กคนหนึ่งนะครับทำข้อ1นะครับอาจจะเป็น1บวก1เป็นเท่าไหร่นะครับ คนที่2มาอาจจะเป็นข้อที่1อาจจะเป็น4บวก1เป็นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือการสลับคำถามนะครับนะส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือการสลับคำตอบครับ อย่างเช่นนะครับกอไก่ของบางคนเนี่ยนะครับอาจจะเป็นคำตอบว่า1นะครับอีกบางคนอาจจะเป็น2เป็น3เป็น4อย่างนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นแต่ละคนจะมีการสลับทั้งคำถามและก็คำตอบทั้งหมดนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ทุกคนนะครับเปิดนะครับอีเมลเข้ามานะครับ ล็อกอินอีเมลเข้ามา จากนั้นนะครับไปที่ในส่วนของแอปของ Google นะครับนะแล้วก็เลือกมานะครับ ใครที่ถนัดในการเลือกฟอร์มตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่ทีนี้สมมุติว่าเราเลือกฟอร์มอย่างนี้ครับให้ทุกคนดูก่อนนะ สิ่งที่เราสร้างมาทั้งหมดนะครับ มันจะรวมกันหมดเลยเห็นไหมครับ เราค่อนข้างที่จะหาลำบากพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของวันนี้ผมจะแนะนำนะครับก็คือการเก็บไว้ที่ไดรฟ์นะครับนะผมจะเปิดมาที่ไดรฟ์ของผมนะครับ จากนั้นผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ แล้วผมก็จะบอกว่านะครับแบบทดสอบกลางภาคอะไรประมาณนั้นนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วจากนั้นผมกดสร้างครับ พอกดสร้างไปปุ๊บนะครับ ผมจะได้โฟลเดอร์ตัวนี้ครับที่เป็นนะครับโฟลเดอร์ที่ผมสร้างขึ้นมา จากนั้นผมดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ พอดับเบิลคลิกเข้ามาเสร็จเรียบร้อยครับ สิ่งที่ปรากฏเห็นก็คือมันยังว่างเปล่า ผมจะสร้างฟอร์มในนี้ครับ วิธีการสร้างฟอร์มในนี้ครับ ก็คือการคลิกขวานะครับ แล้วเลือก Google Form นะครับนะ จริงๆแล้วนะครับในไดรฟ์เราสามารถนะครับวางไฟล์ต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้แล้วแต่ละบุคคลนะ ในส่วนวันนี้ผมก็จะแนะนำการสร้างฟอร์มก่อนนะครับ ผมจะคลิกไปที่ในส่วนของฟอร์มนะครับนะ จากนั้นนะครับในส่วนของชื่อฟอร์มตัวนี้ครับ ผมจะตั้งมันขึ้นมาก่อนครับ อย่างเช่นผมบอกว่าแบบทดสอบกลางภาคนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะระบุห้องไปด้วยครับ อย่างเช่นม.4/2 เป็นอย่างนี้ไปนะครับ แล้วผมก็คลิกข้างนอก1ครั้งปุ๊บ พอคลิกด้านนอก1ครั้งครับ หัวแบบทดสอบครับ มันจะกลายเป็นชื่อเดียวกันกับชื่อของแบบทดสอบนะครับนะ ทีนี้ครับในส่วนของตรงนี้ครับในส่วนแรกครับที่ผมจะทำผมจะนะครับระบุนะครับระบุการรับอีเมลนะครับโดยการรับอีเมลผมจะมาที่ตัวตั้งค่าตรงนี้ครับรูปฟันเฟืองตัวนี้นะครับจากนั้นผมรวบรวมที่อยู่อีเมลเลยนะครับรวบรวมที่อยู่อีเมลจากนั้นผมจำกัดด้วยนะครับจำกัดเฉพาะในโรงเรียนนะครับหรือว่าองค์กรนะครับของผมเองนะครับจากนั้นผมก็จำกัดว่า1คนนะครับหรือว่า1อีเมลเนี่ยสามารถตอบได้เพียงแค่1ครั้งนะครับนะจากนั้นนะครับในงานนำเสนอนะครับในงานนำเสนอครับ คลิกเข้ามาแล้วจากนั้นผมจะเลือกสับเปลี่ยนลำดับของคำถามด้วยครับนั่นแสดงว่าแต่ละคนนะครับจะได้คำถามไม่เหมือนกันนะแล้วก็มาที่แบบทดสอบด้วยนะครับแบบทดสอบตัวนี้ผมติ๊กเลือกให้เป็นแบบทดสอบนะครับนะส่วนตัวข้างล่างตัวนี้นะครับทันทีนะครับประกาศคะแนนทันทีหลังจากที่ส่งคำตอบเข้ามาแต่นะครับผมจะติ๊กตรงนี้ออกครับก็คือเด็กไม่สามารถนะครับดูคำถามที่ตอบผิดได้นะครับดูคำถามที่ตอบถูกได้นะครับดูค่าคะแนนได้ผมจะนะครับเป็นคนประกาศเองทีหลังส่วนใครที่อยากให้เด็กรู้เลยนะครับก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเรามาติ๊กตรงนี้นะครับจะ ผลเสียก็คือนะครับ คนหนึ่งทำเสร็จนะครับอาจจะมีการบอกคำตอบทีหลังก็ได้นะครับบอกต่อ บอกเพื่อนต่อไปก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องติ๊กออกนะครับจากนั้นผมกดบันทึกไปนะครับ พอกดบันทึกไปนะครับในส่วนของแบบทดสอบตัวนี้ครับมันจะมีการนะครับรวบรวมอีเมลนะครับที่เราจะเก็บไว้นะครับจากนั้นในส่วนของตัวนี้ครับผมนะครับจะสร้างนะครับเป็นเลขที่ของนักเรียนก่อนนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมก็จะพิมพ์ลงไปอย่างนี้นะครับจากนั้นนะครับในส่วนของตัวเลือกตัวนี้ครับผมจะเลือกเป็นแบบเลื่อนลงนะครับเลื่อนลงไปนะครับผมจะให้เด็กเนี่ยไม่ต้องพิมพ์เองนะครับก็คือเขาสามารถคลิกเลือกเป็นเลขที่ของตัวเองได้เลยจากนั้นครับผมก็สร้างเลขที่ขึ้นมาครับโดยตัวแรกผมก็จะสร้างเป็นเลขที่1นะครับอย่างนี้ก็คือ01นะผมก็จะสร้างเป็น02ไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เรานะครับเห็นว่ามัน พอดีกับจำนวนนักเรียนหรือเราอาจจะสร้างให้เยอะกว่าก็ได้นะครับตรงนี้นะครับนะ ผมก็จะสร้างประมาณสัก10คนแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคุณได้ดูนะครับ พอสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือแบบเลื่อนลงนะครับนะตัวนี้นะครับผมจะติ๊กเลือกว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่นักเรียนจะต้องนะครับ กรอกนะครับถ้านักเรียนไม่กรอกหรือว่าไม่เลือก จะไม่ผ่านในส่วนของตรงนี้นะครับผมจะเลือกตรงนี้นะ จากนั้นนะครับผมจะบวกเพิ่มครับบวกการเพิ่มคำถามแต่การเพิ่มคำถามของผมนะครับ ก็จะเป็นการนะครับขอชื่อของนักเรียนนะครับผมก็จะบอกไป ว่าชื่อนักเรียนอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะ วงเล็บว่าเช่นด้วยนะครับ เพื่อให้เขาได้เห็นนะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นผมเลือกเป็นคำตอบสั้นๆนะครับ ตัวนี้ถูกต้องแล้วนะครับ จากนั้นผมเลือกจำเป็นนะครับ ตัวนี้นักเรียนจะต้องกรอกมาให้กับผมด้วยนะครับ นี่ก็คือในส่วน ที่จะต้องเอาข้อมูลของนักเรียนมานะครับ จากนั้นมาดูในส่วนของการสร้างคำถามครับ ผมนะครับจะเพิ่มส่วนเข้าไปนะครับ นี่ก็คือส่วนที่1นะ ผมจะเพิ่มส่วนเข้าไปให้เป็นส่วนที่2นะครับ ส่วนที่2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะสร้างขึ้นว่านะครับ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงแค่ข้อเดียวนะครับ อย่างนี้นะครับ พอผมสร้างตัวนี้เสร็จเรียบร้อยครับ ผมจะแสดงตัวอย่างให้พวกคุณได้ดูนะครับ โดยการมาคลิกที่รูปดวงตาตัวนี้นะครับปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือส่วนที่1นะครับ สมมุติว่านะครับ เด็กเลือกไปเลือกเลขที่1อย่างเงี้ยครับ แล้วกดถัดไปนะครับ ได้ไหมไม่ได้นะครับ สาเหตุที่ไม่ได้เนื่องจากว่าตอนแรกครับที่ผมสร้างขึ้นไว้ก็คือว่าชื่อนักเรียนตัวนี้ครับจะให้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องกรอกเข้ามานะครับ ผมก็จะใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะกดในส่วนของปุ่มถัดไปนะครับ ถ้าเป็นนักเรียนนะ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นนะครับ แต่ทีนี้ในส่วนของตรงนี้ผมยังไม่ได้สร้างคำถามเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาลองสร้างคำถามกันนะครับ โดยที่ผมจะกลับมาที่ตัวนี้นะครับนะ แล้วผมจะบวกเพิ่มคำถามเข้าไปนะครับ ในส่วนตรงนี้ตัวนี้ครับผมจะไม่ได้ใส่ระบุเป็นข้อไปนะครับ อย่างเช่นผมบอกว่า1บวก1ครับ มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับคำตอบผมจะใช้วิธีการนะครับ ก็คือเป็นหลายตัวเลือกตัวนี้แหละนะครับ ก็ใส่ ตัวเฉลยเข้าไปด้วยนะครับ ใส่ช้อยนะครับ ใส่ตัวเฉลยนะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ผมได้1ข้อแล้วครับ1ข้อ จากนั้นครับ ผมก็จะมาเลือกตรงนี้ครับว่าจำเป็นถ้านักเรียนไม่ตอบครับ นักเรียนไม่เลือกจะไม่สามารถส่งตัวนี้เข้ามาได้นะครับ จากนั้นผมทำการเฉลยซะนะครับ เพื่อให้ระบบตรวจสอบเองนะครับ อย่างเช่น1บวก1มีค่าเป็นเท่าไหร่ ผมเลือกเป็น2ครับ และผมก็มาเลือกคะแนนตรงส่วนนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็กดปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ และทีนี้พอเสร็จสิ้นเสร็จเรียบร้อย เราจำเป็นนะครับ ที่จะต้องสลับตัวเลือกครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ สลับตัวเลือกอย่างนี้นะ บางคนนะครับข้อที่1นะครับเลข1อาจจะไม่ได้อยู่ ในส่วนกอไก่อย่างนี้นะครับ เลข1ตัวนี้อาจจะไปอยู่ในส่วนของงองูตัวนี้เป็นต้นนะครับนะ จากนั้นนะครับผมก็จะสร้างตัวที่2ครับหรือว่าข้อที่2เข้ามา วิธีการสร้างคุณจะมากดตัวนี้ก็ได้ครับ การเพิ่มคำถามนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะคัดลอกตัวนี้เลยนะครับ ก็คือทำสำเนาตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าพวกนี้ผมได้ตั้งค่าไว้หมดแล้ว เดี๋ยวผมไปแก้แค่นิดหน่อยเองนะครับ จากนั้นผมเลือกเข้ามาครับ ก็คือการ Copy นะ ตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนโจทย์ไปอย่างนี้ครับ อย่างเช่น2บวก1มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมเลือกเฉลยนะครับ เฉลยใหม่นะครับ ติ๊กตัวนี้ออกครับ ติ๊กตัวข้อ2ออกนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เป็นข้อที่ถูก เห็นไหมครับ ตัวนี้เราไม่ต้องติ๊กใหม่แล้วนะ เนื่องจากว่าเรา Copy มานะครับ จากนั้นกดปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเลือกของมันเอง เนื่องจากว่าเรา Copy มาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ครับผมจะสร้างอีกข้อหนึ่งครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เพิ่มสำเนาเข้าไปนะครับ ปุ๊บเข้าไป ทีนี้นะครับ ผมจะเอาเป็นนะครับ5ลบ1มีค่าเป็นเท่าไหร่ อย่างนี้นะครับ5ลบ1มีค่าเป็นเท่าไหร่นะ จากนั้นผมก็จะเฉลยใหม่นะครับ โดยการติ๊กตัวเก่าออกนะครับ แล้วผมก็จะเลือกนะครับ ตัวที่ถูกต้องเข้าไปทีนี้ครับ เราเสร็จสิ้นแล้ว เราไม่ต้องกดบันทึกกดอะไรนะครับ เนื่องจากว่าระบบนะครับ มันนะครับทำการบันทึกให้เราเองนะครับทีนี้ครับมาดูการตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ คลิกมาที่รูปฟันเฟืองตัวนี้นะครับ เราต้องเช็คดูก่อนนะครับว่ามันเสร็จสมบูรณ์หรือยัง เรายังขาดยังเหลืออะไรอยู่หรือเปล่านะครับ เรามาดูนะครับ นี่ครับสิ่งที่เรายังขาดครับ ข้อความยืนยันครับ สมมุติว่าเด็กส่งแบบทดสอบแล้ว เราจะยืนยันกับเด็กยังไงนะครับ ในตรงส่วนนี้ผมก็จะบอกว่าได้รับคำตอบแล้วอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับนะเราก็เช็คตัวอื่นด้วยนะครับ เช็คไปนะครับนะ จากนั้นผมก็บันทึกไปนะครับ แล้วผมก็จะลอง preview ดูนะครับ preview ดูนะครับ เช็คดูก่อนนะครับ ว่ามันได้หรือไม่นะครับ จากนั้นผมลองเลือกดูนะครับ ลองเลือกดูอย่างเช่นนี่ทีนี้ผมจะลองทำดูจริงๆนะครับนะ ปุ๊บนะครับ แล้วผมก็จะใส่ไปแบบว่านาย A นะครับ นามสกุล BC แล้วกันนะครับ และกดถัดไปครับปุ๊บนะครับ ทีนี้มันมีคำถามแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมตั้งโจทย์ครับก็คือเห็นไหมครับ1บวก1มีค่าเป็นเท่าไหร่เห็นไหมครับ มันอยู่ข้อที่ 1 ที่ผมตั้งตัวแรกครับ แต่ทีนี้มันดันลงมาอยู่ข้างล่าง นี่ก็คือการสลับคำถามครับนะเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็มีการสลับคำตอบด้วยนะครับ เห็นไหม2บวก1มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นผมใส่เข้าไปครับ2บวก1มีค่าเป็น3นะครับปุ๊บนะครับ5ลบ1มีค่าเป็นเท่าไหร่ อย่างเช่นสมมุติว่าผมลองทำผิดดูแล้วกันนะครับปุ๊บนะ ข้อนี้1บวก1มีค่าเป็น2นะครับ แล้วจากนั้นผมกดส่งไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับพอกดส่งคำตอบเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นคำว่าดูความแม่นยำครับ ตรงส่วนนี้นักเรียนสามารถคลิกมาดูได้นะครับ ตรงส่วนนี้ ว่าเขาตอบอะไรไปนะครับนะบางคนเนี่ยอาจจะลืมคำตอบนะครับ ลืมตอบอะไรบางอย่าง แต่การลืมตอบเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่านะครับเราเลือกว่าจำเป็นนะครับในข้อนั้น เพราะฉะนั้นนักเรียน ถ้าไม่ตอบมันจะกดส่งไม่ได้นะครับ อันนี้นะ จากนั้นนะครับนี่ก็คือนะครับการส่งแบบทดสอบแล้วทีนี้ผมจะลองนะครับ ผมจะลอง ทำแบบทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับ โดยใช้อีกอีเมลหนึ่งนะครับโดยผมจะใช้ตัวนี้นะครับ จะใช้ ในส่วนของ Firefox อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วจากนั้นนะครับผมก็จะล็อกอินอีเมลเข้าไปนะครับ ดูซิว่านะครับการตอบนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ จะสังเกตว่าผมใช้อีเมลในองค์กรนะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าผมนะครับสร้างไว้ก็คือนะครับกำหนดในรูปแบบฟอร์มก็คือเฉพาะคนในองค์กรเท่านั้นที่สามารถนะครับที่สามารถทำได้นะครับนะจะสังเกตว่านะครับพอผมย้อนกลับมามีการตอบกลับมาแล้วหนึ่งครั้ง ซึ่งผมได้ทดลองไปเมื่อตะกี้นะครับ ทีนี้ผมจะให้อีเมลอีกตัวหนึ่งครับของผมเนี่ยทดสอบนะครับเข้ามานะครับ ผมจะทำวิธีการกดปุ่มส่งตัวนี้ครับ แล้วก็มาติ๊กที่รูปตัวนี้ครับ แล้วตัดให้สั้นลง ใครจะไม่ตัดก็ได้นะครับ อันนี้เวลาที่เราส่งไปให้นักเรียนนะครับ แล้วผมก็จะคัดลอกไปอย่างนี้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับผมก็จะเอาลิงก์นะครับมาใส่ตัวที่ผมล็อกอินอีเมลเข้าไปใหม่อีกทีนึงนะครับ นี่เห็นไหมครับ จากนั้นเมื่อกี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเลือกเป็นเลขที่ 3 ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมลองเลือกเป็นเลขที่ 2 ดูนะครับนะแล้วผมก็จะใส่เข้าไปนะครับอย่างเช่นนะครับตัวนี้จะเป็น นางสาว B นะครับ AB แล้วกันนะครับนะแล้วผมก็จะกดถัดไปนะครับพอกดถัดไปเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับ คำถามไม่เหมือนกันนะครับ มีการสลับ ในส่วนของตำแหน่งคำถาม และมีการสลับคำตอบด้วยนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนอีกเล็กน้อยนะครับ เป็นทิปเล็กๆน้อยๆที่จะให้เด็กได้ลอกกันยากขึ้นนั่นเองนะครับนะ จากนั้นผมจะลองเลือกไปครับ5ลบ1มีค่าเป็น4นะครับปุ๊บนะครับ1บวก1มีค่าเป็น2นะครับ ตัวนี้2บวก1มีค่าเป็น3ครับผมกดส่งไปนะครับ ทีนี้คนที่2ก็จะสามารถดูความแม่นยำได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่เขาไม่สามารถส่งต่อได้อีกแล้วนะเขาดูแค่ความแม่นยำเฉยๆนะครับทีนี้ผมจะกลับมาดูในส่วนที่มีคนตอบกลับมาเห็นไหมครับ ตอนนี้มีการตอบมา2ครั้งครับพอตอบมา2ครั้งผมคลิกเลือกดูครับทีนี้เราจะเห็นค่าของคะแนนเลยนะครับตัวนี้เนื่องจากว่าเราสร้างมาในลักษณะที่แบบว่าให้ระบบมันตรวจสอบเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยครับคนที่1เห็นไหมครับผมตั้งใจทำผิดไป1ข้อครับก็จะได้เป็น2คะแนนคนที่2นะครับก็จะได้เป็น3คะแนนทีนี้มาดูค่าของคะแนนเห็นไหมครับเราก็จะเก็บอีเมลได้ด้วยนะครับเป็นอีเมลในองค์กรนะเราก็จะมารู้ทันทีนะครับว่าอีเมลตัวนี้คือใครนะครับมีการตอบผิดข้อไหนมากน้อยเพียงใดนะครับมีการตอบถูกข้อไหนนะครับเยอะขนาดไหนเราก็จะเห็นได้หมดนะครับในตรงส่วนนี้นะครับทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าแล้วที่เรากรอกชื่อไปเมื่อกี้ล่ะมันไปอยู่ที่ตรงไหนนะครับมันไปอยู่ที่ตรงไหนนะครับ เรามาดูที่ตรงนี้ครับวิธีการก็คือผมจะเปิดการสร้างนะครับการสร้าง ในส่วนของที่เป็นคล้ายๆกับ Excel นะครับตัวนี้นะครับผมก็จะเลือกนะครับและกดปุ่มสร้างเข้าไปนะครับพอกดปุ่มสร้างรอมันประมวลผลสักครู่หนึ่งครับเห็นไหมครับพอคุณประมวลผลเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมเราได้แล้วครับข้อมูลที่เป็นไฟล์ Excel นะครับเป็นไฟล์ Excel ที่อยู่ใน Google Sheet นะครับมันจะออกให้กับเราเองเห็นไหมครับเราก็จะได้ใน A B C นะครับเห็นไหม ได้คะแนนเท่าไหร่นะครับนี่นะ เขาตอบข้อไหนมานะครับอย่างนี้เราก็จะเห็นเลยนะครับนะ นี่ก็คือนะครับ วิธีการนะครับ Export ไฟล์ออกมาทีนี้บางคนอาจจะบอกว่านะครับแล้วเลขที่ตัวนี้ล่ะครับ เวลาที่เราไป กรอกคะแนนเนี่ย เลขที่มันไม่เรียงกันนะครับมันขึ้นอยู่กับการนะครับการส่งคำตอบเข้ามาแล้วเราจะทำยังไงครับ ผมจะใช้วิธีการนี้ครับก็คือคุมในส่วนของช่องตัวนี้ครับช่องนี้นะครับนะในส่วนของตัวที่เขาส่งข้อมูลเข้ามาผมจะไม่เลือกตัวที่เป็นประทับเวลาด้วยนะครับผมจะไม่เลือกตัวข้างบนนะที่เป็นในส่วนของหัวของ ไฟล์ที่เป็น Google Sheet ตัวนี้ผมจะไม่เลือกนะ ผมจะเลือกเฉพาะข้อมูลที่นักเรียนส่งเข้ามา แล้วจากนั้นผมทำการคลิกขวานะครับ และก็เลือกคำว่าจัดเรียงช่วงนะครับ พอเลือกตัวนี้เสร็จเรียบร้อย ผมจะเลือกคอลัมน์ครับ คอลัมน์ D เนื่องจากว่าตัวนี้ครับเลขที่มันอยู่ตรงคอลัมน์ D จากนั้นนะครับกถึงฮนี่ก็คือถูกต้องแล้วก็คือเรียงตามตัวอักษรนะครับ หรือว่าเรียงตามตัวเลขนั่นเอง จากนั้นกดปุ่มเรียงลำดับครับปุ๊บเห็นไหมครับ เลขที่ตัวนี้ก็จะขึ้นมาลำดับที่ 1 แล้วนะครับ เห็นไหมครับ นางสาว B นะครับนะก็จะมาอยู่เป็นคนแรกแล้วนะครับนะเราก็จะเห็นค่าคะแนนของนางสาว B และก็นาย A ด้วยนะครับ นี่ก็คือการสร้างแบบทดสอบนะครับ ทีนี้ครับเมื่อเราได้นะครับเรียงตามเลขที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะสร้างนะครับแบบทดสอบเพื่อไปใช้กับห้องอื่นอีกได้อย่างไรนะครับ เราก็กลับมาที่ตรงนี้นะครับ ก็คือแบบทดสอบที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ครับนะวิธีการนะครับวิธีการก็คือเราจะเลือกที่ขีด 3 ขีดตัวนี้ครับที่เป็นจุด 3 จุดตัวนี้นะจากนั้นนะครับเลือกวิธีการทำสำเนานะครับ พอเลือกวิธีการทำสำเนาเสร็จเรียบร้อย เราเปลี่ยนชื่อตรงนี้ครับเปลี่ยนชื่อตรงนี้ให้เป็นนะครับห้องถัดไปครับห้องอื่นๆที่เราจะใช้ในการทดสอบครับ จากนั้นเรากดตกลงนะครับ กดตกลงขึ้นมาลองประมวลผลสักครู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามนะครับที่เราตั้งค่าขึ้นมานะครับ แล้ววิธีการใช้งานก็เหมือนกับครั้งที่แล้วครับ ก็คือการกดปุ่มส่งนะครับ แล้วก็เลือกปุ่มลิงก์นะครับ แล้วก็คัดลอกตัวนี้ไปนะครับ หรือใครจะตัดให้สั้นลงก็ได้นะครับ แล้วค่อยคัดลอกไปนะครับ นี่ก็คือวิธีการคัดลอกนะ ทีนี้กลับมาดูในส่วนของไดครับ ในส่วนของไดตอนนี้จะสังเกตว่าในส่วนของไดที่เราเก็บงานไว้ครับ มันมีแบบทดสอบกลางภาคเนี่ยครับที่เราสร้างไว้ไฟล์ตัวแรกครับ แล้วก็แบบทดสอบกลางภาคที่เราทำสำเนาขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับ รวมไปถึงนะครับ Google Sheet ที่เรา Export ออกมานะครับ และนี่ก็คือวิธีการนะครับ สร้างแบบทดสอบออนไลน์จาก Google Form นะครับ ใครมีอะไรสงสัยนะครับ เม้นไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าผมมาเจอเดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะครับ ในท้ายที่สุดแล้วเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วย เพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ